พักกุลัตเถรัจฉริยัพภูตสูตร ว่าด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์และไม่น่าเป็นไปได้ของพระพักกุละเถระ สมัยหนึ่ง ท่านพระพักกุละเถระอยู่ที่พระวิหารเวฬุวัน อันเคยเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นแลนักบวชเปลือยชื่อกัสสปะผู้เป็นสหายเก่าครั้งยังเป็นคฤหัสถ์ของท่านพระพักกุละ เข้าไปหาท่านพระพักกุละถึงที่อยู่ ครั้นแล้วได้ทักทายปราศัยกับท่านพระพักกุละ ครั้นผ่านการทักทายปราศัยพอให้ระลึกถึงกันแล้ว ได้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพอนั่งเรียบร้อยแล้วอเจละกะกัสสปะ ได้กล่าวกับท่านพระพักกุละดังนี้ว่า ท่านพักกุละท่านบวชมานานเท่าไรแล้ว ท่านพระพักกุละตอบว่า ท่านผู้มีอายุเราบวชมา80 ปีแล้ว ท่านพักกุละตลอด80 ปีนี้ท่านเสพเมถุนธรรมกี่ครั้ง กัสสปะผู้มีอายุท่านไม่ควรถามเราอย่างนี้ว่า ท่านพักกุละตลอดเวลา80 ปีนี้ ท่านเสพเมถุนธรรมกี่ครั้งแต่ควรถามเราอย่างนี้ว่า ท่านพักกุละ ก็ตลอดเวลา80 ปีนี้ กามสัญญาเคยเกิดขึ้นแก่ท่านกี่ครั้ง ท่านผู้มีอายุตลอดการบวช80 ปี ข้าพเจ้าไม่รู้สึกเลยว่า กามสัญญาเคยเกิดขึ้น ข้อที่ท่านพักกุละไม่รู้สึกเลยว่ากามสัญญาเคยเกิดขึ้นตลอดเวลา80 ปีนี้พวกข้าพเจ้าจะทรงจำไว้ว่าเป็นความน่าอัศจรรย์ เป็นธรรมอันไม่น่าเป็นไปได้ของท่านพักกุละ ท่านผู้มีอายุตลอดการบวช80 ปีข้าพเจ้าไม่รู้สึกเลยว่าพยาบาทสัญญาเคยเกิดขึ้น ข้อที่ท่านพักกุละไม่รู้สึกเลยว่า พยาบาทสัญญาเคยเกิดขึ้นตลอดเวลา80 ปีนี้พวกข้าพเจ้าจะทรงจำไว้ว่าเป็นความน่าอัศจรรย์ เป็นธรรมอันไม่น่าเป็นไปได้ของท่านพักกุละ ท่านผู้มีอายุตลอดการบวช80 ปีข้าพเจ้าไม่รู้สึกเลยว่าวิหิงสาสัญญาเคยเกิดขึ้น ข้อที่ท่านพักกุละไม่รู้สึกเลยว่าวิหิงสาสัญญาเคยเกิดขึ้นตลอดเวลา 80 ปีนี้ พวกข้าพเจ้าจะทรงจำไว้ว่าเป็นความน่าอัศจรรย์ เป็นธรรมอันไม่น่าเป็นไปได้ของท่านพักกุละ ท่านผู้มีอายุตลอดการบวช 80 ปี ข้าพเจ้าไม่รู้สึกเลยว่ากามวิตกเคยเกิดขึ้น ข้อที่ท่านพักกุละไม่รู้สึกเลยว่ากามวิตกเคยเกิดขึ้นตลอดเวลา 80 ปีนี้ พวกข้าพเจ้าจะทรงจำไว้ว่าเป็นความน่าอัศจรรย์ เป็นธรรมอันไม่น่าเป็นไปได้ของท่านพักกุละ ท่านผู้มีอายุตลอดการบวช 80 ปี ข้าพเจ้าไม่รู้สึกเลยว่าพยาบาทวิตกเคยเกิดขึ้น ข้อที่ท่านพักกุละไม่รู้สึกเลยว่าพยาบาทวิตกเคยเกิดขึ้นตลอดเวลา 80 ปีนี้ พวกข้าพเจ้าจะทรงจำไว้ว่าเป็นความน่าอัศจรรย์ เป็นธรรมอันไม่น่าเป็นไปได้ของท่านพักกุละ ท่านผู้มีอายุตลอดการบวช 80 ปี ข้าพเจ้าไม่รู้สึกเลยว่าวิหิงสาวิตกเคยเกิดขึ้น ข้อที่ท่านพักกุละไม่รู้สึกเลยว่าวิหิงสาวิตกเคยเกิดขึ้นตลอดเวลา 80 ปีนี้ พวกข้าพเจ้าจะทรงจำไว้ว่าเป็นความน่าอัศจรรย์ เป็นธรรมอันไม่น่าเป็นไปได้ของท่านพักกุละ ท่านผู้มีอายุตลอดการบวช 80 ปีนี้ ข้าพเจ้าไม่รู้สึกยินดี คหบดีจีวร ข้อที่ท่านพักกุละไม่รู้สึกยินดี คหบดีจีวร ตลอดเวลา 80 ปีนี้ พวกข้าพเจ้าจะทรงจำไว้ว่าเป็นความน่าอัศจรรย์ เป็นธรรมอันไม่น่าเป็นไปได้ของท่านพักกุละ ท่านผู้มีอายุตลอดการบวช 80 ปี ข้าพเจ้าไม่รู้จักใช้ศาสตราตัดจีวร ไม่รู้จักใช้เข็มเย็บจีวร ไม่รู้จักใช้เครื่องย้อมย้อมจีวร ไม่รู้จักเย็บจีวรในสะดึง ไม่รู้จักจัดทำจีวรของเพื่อนพรหมจรรย์ด้วยกัน ไม่รู้สึกยินดีกิจนิมนต์ ไม่รู้สึกเคยเกิดความคิดเช่นนี้ว่า โอ้หนอขอใครๆพึงนิมนต์เราเถิด ไม่รู้จักนั่งในละแวกบ้าน ไม่รู้จักฉันอาหารในละแวกบ้าน ไม่รู้จักถือเอานิมิตของมาตุคามโดยอนุพยัญชนะ ไม่รู้จักแสดงธรรมแก่มาตุคามแม้ที่สุดคาถา4 บาท ไม่รู้จักเข้าไปสู่สำนักของภิกษุณี ไม่รู้จักแสดงธรรมแก่ภิกษุณี ไม่รู้จักแสดงธรรมแก่สิกขามานา ไม่รู้จักแสดงธรรมแก่สามเณรี ไม่รู้จักให้บรรพชา ไม่รู้จักให้อุปสมบท ไม่รู้จักให้นิสัย ไม่รู้จักใช้สามเณรเป็นอุปัฏฐาก ไม่รู้จักอาบน้ำในเรือนไฟ ไม่รู้จักใช้จุนอาบน้ำ ไม่รู้จักยินดีการนวดฟันตัวของเพื่อนพรหมจรรย์ด้วยกัน ไม่รู้จักเคยเกิดอาพาธที่สุดแม้ชั่วขณะรีดนมโคสำเร็จ ไม่รู้จักฉันยาที่สุดแม้สมอสักชิ้น ไม่รู้จักอิงพนัก ไม่รู้จักสำเร็จการนอน ข้อที่ท่านภักกุละไม่รู้จักสำเร็จการนอนตลอดเวลา 80 ปีนี้ พวกข้าพเจ้าจะทรงจำไว้ว่าเป็นความน่าอัศจรรย์ เป็นธรรมอันไม่น่าเป็นไปได้ของท่านภักกุละ ท่านผู้มีอายุตลอดการบวช 80 ปี ข้าพเจ้าไม่รู้จักจำพรรษา ในเสนาสนะในละแวกบ้าน ข้อที่ท่านภักกุละไม่รู้จักจำพรรษา ในเสนาสนะในละแวกบ้านตลอดเวลา 80 ปีนี้ พวกข้าพเจ้าจะทรงจำไว้ว่าเป็นความน่าอัศจรรย์ เป็นธรรมอันไม่น่าเป็นไปได้ของท่านภักกุละ ท่านผู้มีอายุ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีกิเลส ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเพียง7 วันเท่านั้น ในดิถีที่ 8 พระอรหัตผลก็เกิดขึ้น ข้อที่ท่านภักกุละเป็นผู้มีกิเลส ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเพียง7 วันเท่านั้น ในดิถีที่ 8 พระอรหัตผลก็เกิดขึ้นนี้ พวกข้าพเจ้าจะทรงจำไว้ว่าเป็นความน่าอัศจรรย์ เป็นธรรมอันไม่น่าเป็นไปได้ของท่านภักกุละ ข้าแต่ท่านพักกุละ ขอข้าพเจ้าพึงได้บรรพชา ได้อุปสมบทในพระธรรมวินัยนี้เถิด นักบวชเปลือยชื่อกัสสปะ ได้บรรพชา ได้อุปสมบทในพระธรรมวินัยนี้ แล้วแล ก็แหละท่านพระกัสสปะอุปสมบทแล้วไม่นาน หลีกออกไปอยู่ผู้เดียว ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวมั่นคง อยู่ไม่นานนัก ก็ได้กระทำให้แจ้ง ซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลาย ออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ ต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ได้รู้ด้วยปัญญาอันยิ่งว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ก็แลท่านพระกัสสปะได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งแล้ว ครั้งนั้นแล ท่านพระภักกุละถือกุญแจเข้าไปยังวิหารทุกๆหลัง แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า นิมนต์ท่านผู้มีอายุออกมาเถิด ออกมาเถิด วันนี้จักเป็นวันปรินิพพานของผม ท่านพระกัสสปะกล่าวว่า ข้อที่ท่านภักกุละถือกุญแจเข้าไปยังวิหารทุกๆหลัง แล้วกล่าวอย่างนี้ว่า นิมนต์ท่านผู้มีอายุออกมาเถิด ออกมาเถิด วันนี้จักเป็นวันปรินิพพานของผม นี้พวกข้าพเจ้าจะทรงจำไว้ว่าเป็นความน่าอัศจรรย์ เป็นธรรมอันไม่น่าเป็นไปได้ของท่านภักกุระ ครั้งนั้นแล ท่านพระภักกุละนั่งปรินิพพานแล้วในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ท่านพระกัสสปะกล่าวว่า ข้อที่ท่านภักกุละนั่งปรินิพพานแล้วในท่ามกลางภิกษุสงฆ์นี้ พวกข้าพเจ้าจะทรงจำไว้ว่าเป็นความน่าอัศจรรย์ เป็นธรรมอันไม่น่าเป็นไปได้ของท่านภักกุละ ภักกุลัตเถรัจฉริยัพภูตสูตรที่4จบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ 14 มัชฌิมานิกาย อุปริปันธาต ข้อที่ 380 ถึง 387 หน้าที่ 244 ถึง 247